อ้าวพี่พรม แล้วทำไมพี่มานี่ล่ะ
เจ้า
เจ้าคือใคร
ข้า
คุณตาไหมจ๊ะ
จำข้าได้เปล่า
นี่เจ้าเจ้าผมหรือไม่
ใช่สิ
เจอเลย ข้าเจ้านานเลย
ไม่เจอนานเลย
เออ เจ้าเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือไม่
และท่านผู้สบายดีไหม สบายดีและท่านผู้สบายดีไหม
ผมข้ากันเลยสบายดี เจ้าอยู่ที่ไหนกันข้าไม่เจอเจ้าตั้งนานเลยเจ้าพรหม
อืม ข้าอยู่ในป่า ข้าข้าอยู่ในหมู่บ้านค่าย
อืม ท่านอากับน้าเจ้าเป็นอย่างไรบ้างสบายดีหรือไม่
เขาสบายดีและเขาทำ
ข้าไม่คิดไม่ฝันว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่
ท่านก็เหมือนกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง P I M น้องพิมพ์นะคะ ก็เช้านี้เนี่ยน้องพิมพ์ก็จะเดินทางไปหาพี่พรมนะคะ เพราะว่าหลังจากที่พี่พรมเนี่ยเดินทางมาหาหญิงเพชรนะคะ ก็พี่พรมเนี่ยได้เจอพี่เพชรแล้วนะคะ อย่างที่พี่ๆได้ดูคลิปของพี่เพชรนะคะ ก็พี่พรมเนี่ยเขาเป็นเพื่อนในวัยเด็กของท่านชายนะคะ ก็คือเป็นเพื่อนกันนะคะ ครั้งแรกน้องพิมพ์เนี่ยก็ไม่เชื่อนะคะ แต่ว่าน้องพิมพ์ก็ไม่อยากจะเชื่อนะคะ ว่าโลกจะกลมขนาดนี้นะคะ ก็ทำให้ พี่เพชรได้เจอกับพี่พรม เป็นเพื่อนในวัยเด็กของพวกเขานะคะ ก็น้องพิมพ์เนี่ยก็รู้สึก ตื้นตันใจมากเลยค่ะ ที่ได้เห็นพี่เพชรกับพี่พรมได้เจอกันอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้เนี่ยน้องพิมพ์ก็จะเดินทางไปหาพี่พรมอีกนะคะ เพราะว่า พี่พรมเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากมาเที่ยวในเมือง แล้วก็ อยากมา ใช้ชีวิต ในหมู่บ้านน้องพิมพ์หนึ่งวันนะคะ วันนี้น้องพิมพ์ก็จะพาไปนะคะ น้องพิมพ์เนี่ยก็ได้ขออนุญาตพี่แฟรงค์เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องพิมพ์จะพาพี่พรมมาพักที่นี่นะคะ ก็พี่เพชรเขาก็อนุญาตด้วย พี่แฟรงค์ก็อนุญาตนะคะ เราจะพาพี่พรมมาพักที่นี่นะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วก็จะเดินทางไปรับพี่พรมกันเลยนะคะ ไปค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินทางไปหาพี่พรมแล้วค่ะพี่ๆ ก็วันนี้มอไซค์เราพังนะคะ แล้วก็ต้อง เดินกับเท้านะคะ แต่ว่า ทางของเราเนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาพี่ๆไปนะคะ
เจ้าพิมพ์ ข้าอยู่นี่
ท่านชาย อ้าว ท่านชาย ท่านชายมาแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ข้าเพิ่งมาถึงเอง
ท่านชาย มาหาใครคะ
ข้ามาหาข้ามาหาน้องข้าสิ
อ๋อ น้องของท่านชายใช่ไหม
น้องข้าไปไหนกัน
พี่เพชรไปง้อพี่แฟงอยู่
หรือไม่ แล้วเสียงอะไรกันเนี่ย
เขาอ๋อช่างเขาซ่อมบ้านนะคะ พี่เพชรเขาไปง้อพี่แฟงอยู่
ว่าเรื่องเหตุใดหรือ
พี่แฟงงอน พี่เพชรเรื่องมันยาวอ่ะ ท่านชาย
ว่าอย่างไร
เดี๋ยวข้ามีอะไรจะเล่าให้ท่านชายฟังเดินไป
เจ้ามีธุระอะไรเจ้าว่ามาเถิด
เดินไปข้างในบ้านดีกว่า ร้อน
พวกเจ้ารับทานข้าวหรือยัง
อืมผู้หนูยังไม่ทันค่ะเดี๋ยวรอพี่เพชรกลับมาแล้วก็จะทันพร้อมกันจ้ะ
มีใครอยู่บ้างมั้ง เจ้าพิมพ์
เดี๋ยวท่านชายเข้าไปนั่งก่อน ท่านท่านชายนั่งก่อนก็ได้อะ ท่านชายคะมีเรื่องจะ รบกวนท่านชายนิดหน่อยอ่า ท่านชายคะพอดีพี่เพชรบอกว่าท่านชายมี เพื่อนอยู่ใช่ไหมท่านชายมีเพื่อนไหมคะ
ข้าเลย
ใช่จ้ะ
อืมข้ามีอยู่คนหนึ่ง ทำนานมาแล้วเจ้าพิมพ์
นานมาแล้วเหรอคะ
ข้าไม่ได้พบเห็นหน้า มัน นานมากเลยเลยเจ้าพิมพ์
ข้ามีคนหนึ่งอยากจะพาท่านชาย ไปเจอ
ใครกันเลย
ท่านชายเจอท่านชายจะต้อง ตะลึงแน่
ใครกัน
ท่านชายจะต้องคิดว่าข้าไม่สามารถพาท่านชายมาให้เจอได้แต่ว่าข้าก็สามารถพามาหาท่านชายได้
มันคือใครกันหรือเจ้าพิมพ์
แล้วท่านชายอยากจะไปพบเขาไหม ถ้าท่านชายอยากอยากพบข้าก็จะพาไป
ข้าอยากพบสิ
งั้นข้าจะยังไม่บอกข้าจะพาไปก่อนละกัน เดี๋ยวท่านชาย ไปเจอที่นู่นแล้วท่านชายจะร้องอ๋อ
ที่ไหนกัน
ไปงั้นข้าจะพาท่านชายไปละกัน ไป ไปค่ะท่านชาย มันมันเซอร์ไพรส์ท่านชายถ้า
งั้นเลย
ใช่ถ้าข้าบอกท่านชายไปมันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
ไหน
ท่านชายไปดีกว่าเดี๋ยว
เจ้าพาไปสิเจ้าพิมพ์
คนนี้ท่านชายต้องรู้จักดีแน่นอน แล้วท่านชายจะต้องแบบดีใจสุดๆข้าเชื่อ
ข้าอยู่นี่ใครกัน
ไปเดี๋ยวข้าพาไป อ้าวพี่พรม แล้วทำไมพี่มานี่ล่ะ
เจ้า
เจ้าคือใคร
ข้า
คุณตาไหมจ๊ะ
จำข้าได้เปล่า
นี่เจ้าเจ้าผมหรือไม่
ใช่สิ
ใช่กันเลย ข้าเจ้านานเลย
ไม่ได้ไม่เจอนานเลย
เอ้ย เจ้าเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือไม่
และท่านผู้สบายดีไหมสบายดีและท่านผู้สบายดีไหม
ผมข้ากันเลยสบายดี เจ้าอยู่ที่ไหนกันข้าไม่เจอเจ้าตั้งนานเลยเจ้าพรหม
อืม ข้าอยู่ในป่า
เจ้าอยู่ในป่ากันที่ไหนกัน
ลึก ใช่
เจ้าอยู่ในป่าที่ไหนกัน
ข้าไปไม่ข้าอยู่ในหมู่บ้านค่าย
อืม ท่านอากับหน้าเจ้าเป็นอย่างไรบ้างสบายดีหรือไม่
เขาสบายดีและเขาทำ
ข้าไม่คิดไม่ฝันว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่
ท่านก็เหมือนกัน
ข้าได้เจอเจ้าดีๆเราโตมาพร้อมกัน
ข้าก็ดีใจ ใช่
ทำไมข้าจำเจ้าไม่ได้ล่ะเจ้าพรหม
นี่ท่านชายกับพี่พรหม ไม่ได้เจอกันกี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วเจ้า Pim
โห
ที่ไม่ได้เจอกัน
นานมาก
ใช่
เนี่ยท่านชายหนูจะพาท่านชายไปหาพี่พรหมเนี่ยแต่หนูไม่คิดว่าพี่พรหมเนี่ยเขาจะมา แล้วพี่พรหมเขาก็ไม่ได้บอกนะเพราะว่าเขา พวกหนูคุยกันว่าจะให้หนูไปรับเขาที่ ป่าแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะเดินมา
ข้าไม่เจอท่านผมตั้งนานเลย เจ้าเป็นมาอย่างไร เจ้าอยู่ที่นู่นสบายดีหรือไม่
สบายดี
เจ้ามีน้องสาวนี่
ใช่น้องสาวข้าก็อยู่นั่นแหละ
อืม มันมีเกิดภัยไงเจ้า Pim ไม่งั้นคนมันแตกแยกกันหรอก
มันมันเป็นเพราะอะไรคะท่านชาย
มีพอกันเลย มันเกิดภัยแล้ง
อ๋อ
คนนั้นอยากได้ทิ้งไป
ใช่
เกิดภัยแล้งเอ่อท่านพี่ผมก็เลยต้องย้ายถิ่นฐานเหรอคะ
ใช่
ใช่
ข้าไม่คิดว่าเจ้าพิมพ์มีชีวิตอีก ข้าสารลืมไปนานแล้วเจ้า Pim ข้าได้เจอเห็นกับตา ข้าไม่นึกไม่ฝัน
นี่ไง
ว่าจะได้เจอกันอีกเจ้าพรหม
งั้นเข้าเราเข้าไปนั่งคุยตรงนู้นก่อนก็ได้ ร้อนเพราะว่าในบ้านช่างเขาทำ
นี่บ้านใครกัน เจ้าพิมพ์บ้านใครกันเลย
เขาสร้างบ้านอยู่มันเสียงดัง
บ้านหลังนี้บ้านใครกันมันยังไง
บ้านบ้านพี่ชายหนูเองเอ่อบ้านบ้านบ้านพี่ชายหนูเองท่านชาย
อืม
หนูก็ไม่ไม่คิดว่าจะได้เห็น
เจ้าพรหมเจ้าทานข้าวมาหรือยัง
ภาพนี้เหมือนกัน
ใช่สิ
เจ้ามาหาข้าเจ้าไม่กินข้าวกันหรือ
ข้าก็คิดถึงเองนานแล้วข้าก็ไม่ได้เจอเอง
น้องสาวเจ้าอ่ะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบกว่าแล้ว
โอ้โห ข้าอยากเจอเหลือเกิน น้องคนนี้ ข้าไม่เจอแต่นาน
ดีมีโอกาสเจอข้าพาไปบ้านข้าไปข้าพาไป
อืม
เห็นน้องข้า
เอาดี ข้าเช่นกันพาเจ้าไปที่ บ้านเมืองของข้าสวยนัก เจ้าจะเจอเจ้าเจ้าได้ลืมชัวร์ มันมีอะไรมากมายที่เจ้าไม่เคยพบไม่เคยเห็น
แล้วท่านผู้เขาสบายดีไหม
หมอข้างั้นสบายดี
เขาข้าคิดถึงวัยเด็กนะ ข้าไปลองวิชากันกับท่านผู้
อืมเจ้ามาลองชากันทำอุ่นกันหรือ
ใช่ดิ เอง
เจ้ากล้าหาญหรือเปล่าเนี่ยนี่
เองจำไม่ได้หรือ
ข้าจำได้ แต่ข้าเห็นเจ้า มาลองทำอุ่นที่ไรแพ้ทุกทีไม่ชนะสักทีเลย
ใช่สิ
ก็เหมือนกับข้านี่แหละ
ข้าก็อยากไปลองอีกสักครั้งหนึ่ง
เจ้าอย่าไปลองเลยท่านปู่ข้า
อืม
ช่วงนี้ อารมณ์ของท่านปู่ค่อยดีนักเลย
อืม
ไม่แต่ข้า จะก็กล้ากับกูเลยเจ้าพรหม แต่ถ้าเจ้า ได้ท่านปู่ได้เจอเจ้าท่านปู่คงดีใจ อย่างยิ่งเลยเจ้าพรหม
เลยเองชอบดื้อชอบรั้น ข้าจำได้ตอนเองเด็ก
ข้าเข้าใจดี ข้าเป็นคนดื้อ
อืม
แต่ข้าเป็นตัวเองข้าอยากเป็นแฟนตัวเอง ทำไม
อืม
ข้าเป็นคนที่รักแล้ว ชื่อนางทิพย์
เจอแล้วเหรอข้าอยากเจอเขามากเลย
เจ้าไม่ต้องห่วง
อืม
เดี๋ยวข้าจะพานางมาเจอข้าแน่ จะรับรอง
หญิงสาว
นางคนนี้ต้องงดงามอย่างยิ่ง
หญิงสาวพวกนั้นสวยไหม
สวยสิ
อืม
งดงามอย่างยิ่งเลยเจ้าพรหม
สวยจริงพี่พรหม
ได้เจอกันที่ได้เจอกันที่ไหน
ข้างั้นเลย
อืม
มันมีเหตุเป็นมาอย่างยิ่งเลยเจ้าพรหม มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ได้เจอกัน
อืม อืม
เจ้าพรหม ว่าแต่เจ้าล่ะ แก่ป่านนี้แล้วยังไม่มีคู่รักอีกงั้นหรือ
ยังไม่มีเลย
ทำไมกัน
ข้าก็อยากมีแต่มีไม่ได้หรอก
ข้าดูเจ้าเหมาะสมกับ เจ้าผีนัก
เว้ยใจเย็น
ข้าหยอกเล่นเหรอ
อืม
เจ้าพรหม เจ้าจะกลับอีกตอนไหนนี่
ข้ายังไม่รู้เลย ข้าจะนอนไหนคืนนี้
งั้นเจ้าอยู่ข้าก่อนเถิด
อ๋อ พี่พรหม พี่วันนี้ที่ข้าตั้งใจจะไปรับพี่ อ่า อ่าพี่เพชรได้คุยกับพี่แฟงแล้วว่าคืนนี้ให้พี่มานอนค้างที่นี่คืนหนึ่ง
อืม
เพราะว่าพรุ่งนี้พี่เพชรเขาน่าจะ อ่ามีเรื่องพูดคุย พวกหนูก็ไม่คิดว่าท่านชายจะมาด้วย
อืม
แต่ก็ดีดีมากที่วันนี้ท่านชายก็มาพี่พรหมก็มา หนูเนี่ยตื่นเต้นมาก
เจ้าตื่นเต้นขนาดนั้นเลยหรือ
ใช่ก็จะได้เห็นท่านชายพี่พรหมแล้วก็ พี่เพชรอยู่ พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่งนานๆจะได้เจอกันที
เจ้าพรหม
อะไร
ข้ามีเรื่องเล่าจะเล่าให้เจ้าฟัง
เรามาเลย
เกี่ยวกับลุงผู้นั้น ที่เป็น พ่อเลี้ยง ของนางทิพย์
อืม
แต่ยังมีลูกสาวอีกสามคน ที่เจ้ายังไม่ได้เจอสี่คนนะครับ เจ้าได้เจอเจ้าหลงรักชัวร์
อืม
เฮ้ยไอ้ตาลุงผู้นี้
มันมีวิชาใช่ไหม
เจ้าคงรู้สินะ
รู้สิ
แต่ลุงผู้นี้มันมีวิชาอย่างยิ่งเลย
อืม
ไม่ได้กล้าไม่ได้ฆ่าขาดตัวไม่ได้เลย แล้วยังมีเพื่อนมาอีก อิมผู้มีอิทธิฤทธิ์เหมือนมัน
อืม
และมีบริวารมาอีกหลายท่านแน่นอนเลย ข้าไม่รู้จะทำยังไงดี จะกำจัดไอ้ตาลุงผู้นั้น มันมีหลายไม้เหลือเกิน และแถมยังมีลูกแก้วของท่านนางข้าอีก
อืม
มันเอาไปได้ยังไงข้าไม่ทราบสาเหตุเลย ข้าสู้มันไม่ได้หรอก เจ้าพรหม
มันมี
มันดูร้ายมากเลยนะ
ตะลุงใช่ป่ะมันมันมี มันมีวิชาเยอะใช่ไหม
มันมีอิทธิฤทธิ์จริงๆเลย
อืม ไปข้าอยากไปหา
เจ้าอย่าไปรักมันเลย
อืม
เจ้าอย่าเพิ่งใจร้อนไปเลยเจ้าพรหม ข้ารู้เจ้าอย่าไปลองวิชากับมัน
อืม
ข้าคิดว่ามันไม่ง่ายหรอก ไม่ได้ข้าและท่านน้อง จะเข้าใกล้ตัวถึงไม่ได้เลย มันมีบริวารมาหลายคนหลายคน ท่านตอนนี้ ยังมีเพื่อนมันมาอีกเพื่อนมาอีก แต่เพื่อนมัน จะดูร้ายพอๆกับมันเลยรู้
ใช่และอีกอย่างตอนนี้ อ่าครอบครัวน้องทิพย์ที่เป็นคนรักของท่านชายเขามีสี่คนแต่ว่าอีกคนหนึ่งเขา เสียแล้วแล้ว ตาลุงเนี่ยก็ได้
ใช่
เป็นบริวารใช่ป่ะ
ใช่เอาร่างเขาไปเป็นบริวารตอนนี้ก็คือร่างที่ตาลุงใช้เนี่ยดุร้ายมากใช่พี่พรหมก็คือ
อื ม
อืม ใครก็เอาไม่อยู่อ่ะเพราะว่า ตาลุงเนี่ยฤทธิ์เยอะมากเขาก็มีทั้งลูกแก้วของพี่เพชรแล้วก็มีบริวารหลายคน ตาลุงเนี่ย อาคมเยอะมากพี่พี่พรหมแต่ว่า หนูว่าถ้าท่านชายกับพี่พรหมไปก็น่าจะสู้ตาลุงได้
เจ้าพิมพ์เจ้าอย่าลืมสิ
ข้าอยากจะไป
มันมีบริวาร
ข้าอยากจะไปสักครั้งหนึ่งนะ
และเพื่อนมันอีกคนนะเจ้าพิมพ์
อืม
เจ้าคิดว่าง่ายขนาดนั้นเลยหรือ
แต่ท่านชายกับพี่พรหมก็เรียนวิชากับท่านปู่มา วิชา
เด่นก็จริง
ต้องไปลองสักตั้งหนึ่งแหละ
ไอ้ตะลุงผู้นี้ ข้าไปทีไรกำลัง กำลังของข้าอ่อนลงครึ่งหนึ่งเจ้าพิมพ์
อาจจะเพราะท่านชายอยู่ในช่วงที่ร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลีย อาจจะสู้ไม่ได้แต่ข้าเชื่อว่าถ้าครั้งนี้
ข้าลองคิดนั่นแหละ
ท่านชายไปกับพี่พรหม ต้องสู้ตาลุงได้แน่
งั้นก็เอาสิข้าลองดูข้าเจอเหลือเกิน
ข้าก็อยากจะไปสักครั้งหนึ่ง แต่ตอนไป เราต้องนั่งสมาธิ จิตแข็ง
เข้าใจแล้ว นั่นสมาธิจิตเข้มแข็ง
ใช่
นิ่งเพื่อจะได้พบกับลุงจะได้ไม่ต้องมามันปวด จะได้ไม่ต้องมาหมอด
ใช่
ไอ้ตัวลุงพวกนี้มันหมาไม่ได้เลยจบพรม
เหลี่ยมเยอะใช่ไหม
เยี่ยม
ข้ารู้นานแล้ว
ก็แล้วข้าสงสารนางบัวด้วยที่ต้องเป็นเยี่ยงนี้
ใช่
แล้วมันเป็นเพราะข้าที่ช่วยนางไม่ได้ ข้า ทำไมข้าจะจริงที่ช่วย ท่านพี่ของนางเทียมได้
เดี๋ยวเราไปนั่งสมาธิ คืนนี้
อืม ได้ แล้วจีแคนจะไปหาตาลุงเลย
อืม
เจ้าพรหม งั้นไปพักผ่อนกันเถิด
ไปเดี๋ยว
เจ้ามาเหนื่อย
ใช่พี่พรม
ไปสิ
ๆแล้วทานข้าวกันเจ้าพรหม
เดี๋ยว ไปพักผ่อนกันเถอะคืนคืนนี้พี่พรมกับท่านชายจะมีนั่งสมาธิใช่ไหมคะ
แน่นอนนี่ข้าต้องลุก
งั้นงั้นเดี๋ยวพิมพ์ไปจัดเตรียมอาหารให้ดีกว่าพี่ๆเดี๋ยวเราก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่า
ฝนฟ้าก็จะตกแล้ว
คืนนี้ โอเคโอเค เดี๋ยวเราจะไปพักกันก่อน
เดี๋ยวเจ้าพรหม ข้ามีอะไรจะทานอร่อยๆ
โอเค พี่ๆถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เพราะว่าพี่พรมกับท่านชายจะนั่งสมาธิคืนนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะเตรียมร่างกาย แล้วก็มันลืนเนี่ยจะไปหาตะลุงนะคะ พี่ๆรอชมคลิปได้เลยค่ะ